สวัสดีจ้า Josie in USA ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้เมืองเพนซิลเวเนียอยู่แถวโจซีอยู่นะคะ เมืองเพนซิลเวเนียนี่จะใหญ่ใหญ่เลยพี่น้อง พื้นที่เพิ่นใหญ่กว่าประเทศไทยพู้นเดะ จังหวัดหนึ่งของอเมริกานี่นะ พื้นที่เพิ่นหลายหลายพี่น้อง แต่ว่าอยู่ทางฝั่งโจซีเนาะ ทางฝั่งฟิลาเดลเฟียนี่นะ อากาศอุ่นเลยเด้อค่ะ มื้อร้อนมื้อหนาวอยู่ แต่หนาวก็ยังบ่ได้ติดลบแล้วจ้ะตอนนี้ อากาศก็อยู่ที่สิบองศา ห้าองศาจั่งซี้ แล้วแต่มื้อนะคะ บางมื้อก็สิบห้า ปลูกผักปลูกหญ้ากันละบ่หมู่เพื่อนๆที่อยู่แถวเมืองนี้ โจซีลืมเพาะหมักแตงหมักอือหมักหยังเนาะ พี่น้องข้อยปลูกของดกดก ปีแล้วนะข้อยปลูกหมักแตงจนปาให้เน่าถิ้มค่ะ ข้อยเก็บบ่ไหว ข้อยขี้คร้านเก็บ มันยุงหลายยามนั้นเนาะ เวลาเราปลูกของขึ้นมานี่นะ หลังบ้านโจซีนะ ว่าแม่นดงยุงค่ะพี่น้อง มันจะแอบ ยุงมันจะไปแอบอยู่ตามใบหมักอื้อแหน่ ใบหมักแตง ใบหัวสิงไคจั่งซี้เนาะ เวลาคนออกมา มันก็สิแบบว่าได้กลิ่นคนแล้วก็ มันมาแล้วจั่งซี้ <laughs> ความรู้สึกข้อย ข้อยย้านย้าน เพราะว่าหยังคะ บางคนบอกว่าฉีดยากันยุงแล้วค่อยเข้าไป บ่อยากเฮ็ดแบบนั้นค่ะพี่น้อง เพราะว่า ยากันยุงที่เราฉีดไปน่ะ มันไปถูกต้นไม้ก็เฮ็ดให้ต้นไม้เฉาค่ะ ต้นไม้เราสิตาย รักต้นไม้หลายกว่าตัวเอง ก็เลยได้แล่นหนียุงค่ะ แต่ก็มักปลูกค่ะ เดี๋ยวตัดต่อคลิปนี้เสร็จแล้วคิดว่าสิไปเพาะ หมักอื้อหมักแตงอยู่ อุตส่าห์เว้าขี้โม้กับพระไว้ว่า เดี๋ยวจะ เดี๋ยวโยมจะเพาะหมักอื้อหมักแตงหยังเผื่อเด้อเพิ่นว่า สิทันอยู่บ่ น่าจะทันอยู่นะคะ เพราะว่าจะเพาะไว้ใน greenhouse greenhouse มันสิร้อนอยู่ค่ะ อืม ยามนี้มา greenhouse มันจะร้อน จนได้มื้อนี้ข้อยจนได้เปิดประตู greenhouse ไว้ค่ะ อือฮึ ปลูกหยังก็ดกอยู่ค่ะ เพราะว่าแม่บอกว่าเป็นคนมือเย็น ข้อยได้ยายข้อย ยายข้อยปลูกหมักอื้อจนว่าหาบเมือบ่ไหว สมัยแต่ก่อนแม่ว่า เลาปลูกไว้อยู่หัวไร่ปลายนาเลา หาบเข้ามาบ้านจนบ่ไหว อั่น บัดพี่สาวข้อยน่ะปลูกหมากพริกน่ะ จนนับหมากได้ มันปลูกบ่ค่อยดก ถ้ารอดตายนะ แต่ก่อนน่ะมันบ่รู้ มันบ่รู้วิธีค่ะพี่น้อง จริงๆเนี่ยโจซี่คิดว่าพี่สาวมันบ่รู้วิธี แต่กี้มันปลูกหยังก็ตาย แม่บอกว่าบ่ตายแนวใด ใส่ปุ๋ยต้นหนึ่งนั่นใส่ปุ๋ยจนว่ามันเค็มซักตาย <laughs> ตอนถ้าเป็นหน้า หน้าหนาวจั่งซี้อยู่เมืองนี่มันดีอย่างหนึ่ง คือโจซี่จะหมักดินไว้นะคะพี่น้อง จะเอาแนวมาหมัก บางเทื่อมื้อนี้ถามตาบีว่า อ่า ขี้อ้อยที่เอามาจากคนหมู่ในสวนเนี่ยเขาขายน้ำอ้อยนำนะคะพี่น้อง โจซี่ก็ไปขอขี้อ้อยเขาที่เขาจะไปถิ่มถังขยะก็บอกว่ามื้อใดรถว่างสิข้อยก็จะไปขอขี้อ้อยเขาเอามาหมักดินข้อยอยู่ในสวนข้อยนี่ละไว้ หมักไว้ทั้งข้างทั้งเทิงแหน่ น้ำมันก็สิไหลลงมาใส่แปลงผักข้อยมันก็สิเฮ็ดบักพริกข้อยงามดกค่ะพี่น้อง เออเป็นจั่งซั้นเดะ มันมีวิธีอยู่ค่ะ เราบ่ต้องไปใส่หลายดอกปุ๋ยนะ แทบสิบ่ได้ใส่พู้นแหละ เพราะว่าถ้าเราหมักดินเราเฮ็ดดินให้ดีนี่ ไส้เดือนอยู่อเมริกาเนี่ยก็จะเป็นไส้เดือนแบบว่าตัวสั้นสั้นนะ แต่ว่าตัวใหญ่ใหญ่หลายหลายอยู่หลังบ้านข้อยนี่นะ อืม ยามหนาวมันก็บ่ตายเดะ มันมุดลงไปอยู่ในดินเนาะ ขนาดยามหนาวดินเป็นน้ำแข็งเดะพี่น้อง ปลูกหยังบ่ได้ ต้นใดทนหนาวแหน่ก็รอด ต้นใดทนบ่ทนหนาวบ่ได้ก็ โอ้ยหิวรอดตายไป ตอนนี้บ่ายโมงเกือบสองโมงค่ะ ไปเฮ็ดสวนหลังบ้านมาไปเก็บหลังบ้านมา จัดอันนั้นนะ จัดหยังเกาะ เอ่อ กระถางต้นไม้เอาออกจากกรีนเฮาส์ เมื่อยก็เลยมานั่งตัดต่อคลิปที่ไปขายของอยู่สเปกตรัมดีกว่า อยากให้พ่อให้แม่พี่ป้าน้าอาเนาะ ที่เพิ่นเป็น เอฟ ซี ที่เพิ่นถามเพิ่นไถ่คิดฮอด รู้จักกันจั่งซี้ เวลาคนมาบ้านพี่สาวก็ว่ามันเฮ็ด YouTube อยู่เดะอยากเห็นมันบ่ ไปเบิ่งมันใน YouTube นั่นเพิ่นว่า ก็ได้ก็ได้คนติดตามมาอยู่เดะ <laughs> อืม พ่อแม่เลาก็มีเวลาก็เบิ่งอยู่มั้ง แต่อีพ่อบ่เบิ่งดอก มักไปเปิดแต่หมอลำ <laughs> ร้านอยู่นี่มีเกือบร้อยร้านพู้นพี่น้อง อันอยู่สวนสาธารณะนี่นะ อืม ส่วนมากลูกค้านะ ของโจซี่นะ ของคนอื่นโจซี่บ่รู้ ของข้อยนี่นะ ร้านข้อยนี่นะ มีแต่ฝรั่งจะสังเกตบ่ มีแต่ฝรั่ง อืม คนเอเชียก็มีเล็กๆน้อยๆ คนไทย มื้อนี้ตอนนี้ข้อยมีลำโพงใหม่แล้วเดะ ข้อยก็เปิดเพลงไทยเลยจ้า แต่ว่ามันเอาเพลงใส่ในคลิป YouTube บ่ได้เดะ เขาบ่ให้ข้อยสร้างรายได้ค่ะ เขาว่ามันติดลิขสิทธิ์ เขาเลยได้ใส่น้อยหนึ่ง อือฮึ ข้อยเปิดเพลงค่ะพี่น้อง คนไทยก็มา หาวอีกแล้วเขามาตามเสียงเพลง อืม เขามา เขาว่าได้ยินเสียงเพลงเขาก็มาถามร้านคนไทยหรือเปล่าคะสิ ผู้ใดว่าคนไทยอยู่ต่างประเทศบ่บ่น่ารัก บ่ฮักกัน ข้อยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มันก็สิมีอยู่ประมาณหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยส่วนมากข้อยก็เห็นเขาน่ารักอยู่เดะพี่น้อง ข้อยบ่ติดเดะ คือว่า บ่ค่อย ไปสุงสิงกับไผเนาะ <laughs> ข้อยก็อยู่แต่กับรั้วกับสวนกับเรือนเฮ็ดแต่ของขายข้อยบ่ได้ไปสุงสิงหยังกับไผ อืม อาจจะเป็นจั่งซั้นล่ะมั้งเราบ่ได้รู้จักแก่นแท้ของไผเนาะ แต่ขายอาหารเนี่ยก็คนไทยมาก็มาสนับสนุนก็หลายคือกันค่ะเป็นลูกค้าประจำก็หลาย อือฮึ บางคนเป็นฝรั่งมาจั่งซี้ กับเมียเขาเป็นคนไทยก็มี เออ เขาให้ผัวเขามาเอาจั่งซี้ก็มีจ้ะพี่น้อง เพราะส่วนมากคนไทยเราก็แต่งงานกับฝรั่งก็เยอะแยะเนาะ บ่ได้คือข้อยดอก มาฮอดเมืองอเมริกาแทนที่สิได้ผัวฝรั่งนำเขา ผัวข้อยเป็นลาวเด้อจ้ะ หน้าจีนน่ะหลอกซื่อซื่อ แต่อีหลีนั่นเลาเป็นลาว <laughs> สัญชาติลาวจ้ะ อือฮึ แบรนดอนน่ะเป็นลูกครึ่งลาวกับไทยนะคะ แต่ว่าลูกชายนะ แต่ว่าเว้าภาษาอังกฤษเว้าลาวก็ได้น้อยน้อยหนึ่งดอก อือ พ่อบ่ยอมเว้าลาวนำ สามีโจซี่เลาเว้าลาวก็บ่ค่อยเป็นปานใด เว้าไทยก็บ่ถนัด บางคำเลาก็บ่จักดอก คำ คำแบบว่า ที่มันยากยากแหน่ พวกสัญลักษณ์ พวกหยังนี่เว้ายากยาก มันเลาก็บ่เข้าใจดอกค่ะ เลาก็คือคนไทยเรา คือเอื้อยข้อยนี่ อยากคุยนำหลานแต่บ่ยอมเว้าภาษาอังกฤษ ก็สิก็เว้าอยู่แต่ว่า เว้าภาษาไทยแหน่ เว้าภาษาไทยแหน่ บอกให้แต่หลานเว้า เพิ่นน่ะบ่ยอมเว้า ก็คือคือกันล่ะกับผัวข้อยกับลูกข้อยนี่เพิ่นก็เขิน เพิ่นก็บ่อยากเว้าภาษาไทย เพิ่นเขินเนาะ แนวคนแถวนี้เขาเจ้าเว้าแต่ภาษาอังกฤษค่ะ อือฮึ ตาบีนี่ก็สอนเอาค่ะ โจซี่สอน เลาเป็นคนขี้อายเดะพี่น้อง แฟนนะ เป็นคนบ่มักเว้า เพิ่นว่า เจ้า เจ้ารู้บ่ลูกเจ้าหน้ามึนได้ไผเพิ่นว่า ข้อยบ่เคยเป็นคือลูกข้อยเป็นคุมื้อนี้เดะเพิ่นว่า ก็ได้ข้อยนี่แหละข้อยว่า ข้อยเป็นคนมักหยอก มักขี้เล่นเนาะ หน้ามึน แต่ผัวข้อยน่ะเป็นคนขี้อาย ข้อยก็เลยสอนเอาค่ะพี่น้อง อย่างมื้อนี้ข้อยก็บอกว่า ไททีน่ะลูกค้าเขาว่าร้านเรามันแซ่บ คนที่ได้กินแล้วเขาก็ว่าแซ่บ มื้อใดก็ได้ขาย แต่อย่าเสียอย่างเดียว เจ้าขายอาหารเจ้าต้องได้บอกลูกค้าว่า กินเครื่องดื่มบ่ เครื่องดื่มเอาหยัง เจ้าต้องได้เสนอเขาไป สิพยายามบอกให้เลาเฮ็ดอยู่ค่ะพี่น้อง บางเทื่อเลาก็บ่รู้ค่ะ เลาบ่เคยค้าเคยขายค่ะ แต่ว่า เมียเรานี่โจซีนี่นะ เป็นเซลล์มาก่อน ตอนน้อยๆเขาก็มักค้ามักขายค่ะ ให้ลูกค้าก็มักก็มาถามหลายรอบว่าคิวข่อยฮอดหรือยังได้หรือยังสิเขาก็มาถามค่ะ มาถามแล้วเขาก็ไปนั่งท่าไปยืนท่าแล้วแต่เขาสิไปตามอัธยาศัยค่ะ บางคนเขาก็ไปนั่งเล่นกับหมู่ บางคนนั่นก็ชินแล้วว่ามันเหิงบางทีเราเฮ็ดให้เพิ่นเร็วเนาะข้อยเฮ็ดเทื่อละสี่เตาค่ะ อีกสองเตา เตาหนึ่งอบข้าวหลามแล้วเพิ่นจั่งได้ใช้ อีกเตาหนึ่งก็ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะสำหรับเฮ็ดเส้นลวกเส้นลวกผัก อือฮึ เกินนี่ก็บ่มีพื้นที่ใส่จริงๆซื้อมาอีกสามหัวก็เป็นเก้าหัวแม่นบ่รวมเป็นหกหัวแล้วหัวเตานี่นะ อือฮึ ถังแก๊สตอนนี้ถือไปสามถังก่อนอันนี้ซื้อไปสามถังบ่พอค่ะ แก๊สเบิด ตอนนี้ก็เลยถือไป เอ่อสี่ถัง เอาไปสำรองถังหนึ่งค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้โจซีเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตไปปลูกผักก่อนเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ